นื่อยไม่อะไรเลยนะ
อืมสวัสดีครับนะอ่าแม่นบ่
ถ้าเทียบถ้าเทียบกับชุดอื่นนะนะที่ไปด้วยกันน่ะ
อืม
ชุดนี้แบบ
<coughs>
แข็งแกร่งแข็งแรงมากเราดูจากสีหน้าคนอื่นบนอ่าทีมอื่นหรือว่าชุดอื่นหนึ่งหน้าดำหน้าแดงเนี่ยเนาะ
อ้ายเขา เพราะว่าเพราะว่านี่เขาไม่ได้อ้วนไม่ลงพุงไหนพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เออเพิ่น
ไม่ถึงว่าเขาก็แข็งแกร่งเขาเหมือนเขาฝึกมา
บ่บ่เพิ่นเพิ่นดูแลดูแลรักษาสุขภาพอะนะ
อืม
มันเห็นไหมนะหัวหน้าโซโซนั่น ร่างกายนะโอ้หุ่นดี smart พี่น้อง เอฟ ซี นะ
เนาะ
แล้วก็อะไรทีนี้ อ่าอีบุญบ่มีเอ้ยบัดนี้ อ่า
อีบุญบ่มีไฟเสบียง <laughs> บ่กล้าไปย่างน้องเขา
เอออีห่าบ่กล้ายันเชี่ยว
ย่านเขาฟ้อง
ยันเชี่ยวตบบ้องหูครับพี่น้อง
หมายย่านเสียฟ้องว่า
ยันเชี่ยวฟ้องบัดนี้
ไปอันอหย่างก็ทำลายข้าวของไปอันลักทรัพย์อันในที่ของเขา
นะก็ไป แล้วบัดนี้ติดอันดินติดขี้ดินมันก็สิฟ้องจับเบิดอะมันว่ามันไปเหยียบที่ของมันเด้บัดนี้มันยอมรับแล้วมันเป็นที่ของมัน มันสิไปแจ้งจับได้บัดนี้ เออมันมีสิทธิ์จะไปแจ้งจับกูว่ามันเป็นของมันบัดนี้เอ้าอีพ่นปวกก็บ่แจ้งจับแล้วบัดนี้เอ้า โอ้จะไปแจ้งจับอีกแล้วนี่นะคะพรุ่งนี้นะคะมาทำลายทรัพย์สินนี่นะคะมาเหยียบงอกหวายหนูค่ะ แต่ก็เหยียบดินหนูออกไปด้วยค่ะนะ
ขโมยดินของหนู
ขโมยทรัพย์สินของหนูออกไปอีกด้วยค่ะอ้าวบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ยจะไปแจ้งความจับสุกูบัดนี้
แจ้ง
มีแต่ยูทูบเบอร์ฝั่งนั้นแหละค่ะที่มานะ
ไม่ โอ้ยเก่งเถอะเด้อ
อืมเห็นไหมคะวันที่ตอนที่อยู่ต้นมะม่วงค่ะที่ลงมาค่ะ
วันที่
หนูขึ้นเลยค่ะนะหนูขึ้นใครถ่ายนะคะนะหนูจะแจ้งความหมดเลยพวกนี้
แจ้งความให้หมดค่ะ อืม
เอาเลยค่ะนะ เออพูดว่าจะสั้นเด้อวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพวกมันก็กลัวค่ะตอนนั้นก็เหมือนไฟดับเลยค่ะ อืมตอนนั้นนะคะมันเป็นเวลาที่เร็วมากเลยนะคะหนูพูดแบบนี้เลยค่ะหนูเก่งไหมคะ เอฟ ซี เย้เย้เย้เก่งจังเลยบัด เอฟ ซี มันก็ได้ป่านนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับเออมันก็เว้าอีหลีเด้อนะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะใครถ่ายใครลงนะก็โดนแน่นอนค่ะเอาเลยค่ะพวกนี้นะ <laughs>
บัดทีนี้
อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเป็นตาสั้นเนี่ย
หัวหน้าชุดว่าจังไดถ้าเขาไม่อนุญาตก็ไม่ต้องไปถ่ายติดเขาถ่ายการทำงานของผมเหรอ
หืม อ่า บอชุดแรกชุดแรกนั่นนะชุดแรก
เอออ่าชุดแรกอ่ะตอนชุดแรกนะนะโอ้ยเบ้าจังสิล่ะอืม
ชุดแรกเด้อมัน อ่าชุดที่สองมันนี่เขาไม่ให้ถ่ายก็ไม่ต้องไปถ่ายเขานะ ผมก็บอกว่าเออจะเล่นมาตามกล้องกูเด้อกูก็ถ่ายของกูเด้ออย่ามาใกล้กล้องกูกูแจ้งจับคือกันเด้อ
แลน แลนมาตามกล่องมาสิมาฟ้องกูเด้อตี
เออ บ่แล้วข่อยเลยสิฟ้องมันเลยมาใส่กล้องข่อยก็บ่อนุญาตมันมาเข้ากล้องข่อยเด้กูก็สิแจ้งมันคือกันล่ะบาดนี้ เออกูก็ถ่ายของกูดีๆมึงย่างมาเองเนาะกูก็สิแจ้งจับมึงแล้วกูก็ใช้สิทธิ์ของกู เออเพราะให้ทำให้กล้องกูเลอะเทอะอีกเพื่อให้กูไปตัดคลิปอีกทีนี้ เออกูก็แจ้งจับคือกันแล้ว
สร้างความยุ่งยากให้กู
อ่าสร้างความยุ่งยากให้กูสร้างความเดือดร้อนให้กูกูแจ้งจับมึงคือกันล่ะบัดนี้กูก็ใช้สิทธิ์ของกูคือกันล่ะวะ นะกูก็สิปรึกษาทนายว่าได้อยู่บ่แบบนี้เขาวิ่งมาตามกล้องผมครับผมก็ถ่ายของผมดีๆครับ
ตั้ม
<laughs> กูก็สิใช้สิทธิ์ของกูคือกันล่ะ
มันมีอยู่บ่ตั้มแบบนี้
มีคือกันล่ะแต่เขาก็ยังใช้สิทธิ์เขาได้เนาะของเฮาก็ถ่ายดีๆแม้กูบ่อยากให้เขากล้องกู
ใช่ไหม
ใช่ไหม เอฟ ซี โอ้ยนะครับเฮาก็มีสิทธิ์คือกันแหละแม่พี่ดารุณีเนาะ
มึงคือสิใส่ซิดไปลึกไปโลเด้
อ๋อใช้สิทธิ์แล้วเฮาก็ถ่ายของเฮาดีๆย่างมาเสแหลนมันได้ของเฮา
มาไกลหน้ากล้องกูอีกบ่
เออ แม่นจะเหลือจะหลามาเข้ากล้องเฮาบ่ได้แล้วก็ใช้สิทธิ์คือกันล่ะแม่นบ่ครับ
กูก็บ่เคยได้ยินดอกนะ
ง่ายครับพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้ยเนาะ
เอาเขายังใช้สิทธิ์เขาเนาะเขาใช้สิทธิ์เฮาเนาะสร้างความเดือดร้อนให้เราบัดนี้ให้เราไปลบคลิปลบอะไรอีกไปเฮาก็แฮงบ่อยากถ่ายมันมันย่างมาอีก อืม แม่นบ่ล่ะ นะแม่นว่าแจ้งแต่มึงผู้เดียวเด้กูก็ไปแจ้งคือกันล่ะมันเข้ากล้องกู เออเว้าเป็นคักเนาะ <laughs> เอามาก็สั่งใส่สิทธิ์มันเนาะพี่อุ้ยเนาะเอาก็ใส่สิทธิ์เฮาคือกันล่ะเฮาก็มีสิทธิ์คือกันเนาะโอ้ยเนาะมันว่าลุงศิลป์ <laughs> กี่ลายบัดนั้นยังย่างมามาเข้ากล้องกูบ่มาจะเขามึงกว่ากูจะเอาเข้ากล้องกูสิบ่ งามก็ใครแน่ครับแหล่ก็แหล่บัดนี้หน้าก็เป็นหลุมบัดนี้กล้องกูบ่มีเซลฟี่เด้อแฮงเห็นคักบัดนี้ <laughs> ขาวก็ใครแน่นะครับสวยก็ใครแน่ไดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะสิไปอ้างคนออกคลิป เอฟ ซี กูแฮงบ่อยากเห็นมึง เออเกิดมาทันกันคัก
เขาแฮงว่าเอ้ยถ่ายติดมันนะอย่าถ่ายติดมันนะดิ
เออแฮงบ่อยากถ่ายเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี กูก็พยายามเอาออกหนีจะบัดแล่นมาใส่บัดนี้ โอ้กูก็เซ็งเลยแหละบัดนี้เออนะครับนะ
บอกข้อหาเจตนามาติดกล้องนี่
อ่าเจตนามาติดกล้องแล้วครับพี่น้องเอฟซี <laughs> เออนี่แหละกำลังจะทำคดีนี้แหละตอนนี้
กูบ่เคยได้ยินดอกเด้อ
<laughs> เออกำลังจะปรึกษาทนายอยู่ได้นี่นะ อ่าถ้าฟ้องตรงจะได้ไหมเนาะแบบนี้ <laughs>
กูบ่เคยได้ยินคดีแบบนี้
อ่าเนี่ยครับนี่ครับนี่นี่นะครับวิ่งมาตามกล้องผมนี่ครับทำให้ผมเสียหายครับทำให้มันเดือดร้อนครับนี่นะ มาตัดคงตัดคลิปอีกนี่ครับนี่นะครับผมแจ้งความเลยครับ <laughs> เอองามกับใครนี่ครับเป็นบ่ล่ะเออนะกี่ไร่กี่ไร่
สร้างความยากลำบากให้กับช่องผม
สร้างความยากลำบากกับช่องผมครับทำให้สิบสี่ด่าหัวผมอีกครับ <laughs> อ่ากูก็จะว่าจะสั้นแล้วบาทนี้นะครับมึงก็ต้องใส่สิทธิ์ของมึงกูก็ใส่สิทธิ์ของกูคือกัน อ่าก็ถ้าให้สิทธิ์กับคนไทยนี่มันบอกอ่ากฎหมายก็ได้เนาะ
คือเอาคือเอาให้ซิแต่คนถือทายแท้
เออให้คนที่ถือไทยมันเอาสมมติว่าแลนมาเข้ากล้องเขาก็ช่วยอีกได้บัดนี้ก็ให้เขาระมัดระวังคือเฮาในแม่แม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ต่างคนก็ต่างระมัดระวังกันแม่นบ่ล่ะ เออก็ต้องให้สิทธิ์ทั้งสองฝ่ายไม่ให้สิทธิ์แต่ผู้เดียวได้ล่ะแม่น
ไปลอง
ว่าเว้าคืออยู่บ่มัน
ไปเป็นลอง
เออนะครับต้องแก้กฎหมายใหม่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> จะไปร้องไปได้เด้นะไปร้องนายกปุ่นบ่เนาะเออหรือสภาปุ่นบ่พี่น้อง เอฟซี
สคบ
เออสคบมันไปแก้กฎหมายใหม่แล้ว <laughs> เจตนาเข้าไปเป็นอุปสรรคนั่นล่ะ มันมันเป็นอุปสรรคบ่พอได้ไป เอฟ ซี ด่าไปถ่ายมันทำไมถ่ายมันทำไม เอฟ ซี คอยก็มาจากถ่ายจากเม็ดดอกครับบัดเข้ากล้องคอยซื้อๆนะครับ
มันย่างมาตำกล่องข่อย
ย่างมาตามกล้องคอยก็ ถ่ายของคอยดีๆไปย่างมาแหละบัดนี้เอา แต่ว่าข่อยตั้งใจข่อยฟื้นที่จะมันเข้ากล้องบ่ได้ฟื้นจักเม็ดเลยครับพี่น้อง เอฟซี
แม่อนุญาตนะคะแม่อนุญาตเออกูก็ไม่ได้อยากถ่ายหรอกวะ
นะ เออกูก็บ่อนุญาตให้เข้ากล้องกูกันล่ะ
กูมาถ่ายทำการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
แล้วถ้าขึ้นศาลกูก็จะว่าแบบนี้อ้าวผมก็อนุญาตให้เข้ากล้องผมนะครับเดินมาเองนะครับนะก็ว่านี่แล้วแม่นบ่ล่ะเอ้าถ้าเขาไม่เดินมาผมจะไปถ่ายทำไม
อืม
ได้ไหมล่ะถ้าผมถ่ายผมถ่ายตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว เฮ็ดจะขาเข้ากล้องเฮาแล้วจะมาฟ้องเรามันก็บ่แม่นเนาะ ศาลเพิ่นก็ฟังอยู่เด้ขอยก็ว่าเอ้าเดินมาเข้ากล้องผมเองครับนี่ครับผมก็เดือดร้อนนี่ เอฟ ซี ด่าผมด้วยนี่เห็นไหมครับท่านครับนี่ถ้าผมตัดคงตัดคลิปอีกมันว่ามันก็ไม่ได้สวยไม่ได้งามด้วยเดี๋ยวผมจะเอาเข้ากล้องทำไมก็จะว่าแบบนี้
สร้างความยุ่งยากให้ช่องผม
อ่าสร้างความยุ่งยากให้ช่องผมอีก เอาจริงจริงๆของของ
มึงที่ไปฟ้องศาลใด
อืม อ่านะครับเนาะ ปรับกล้องเป็นสามร้อยหกสิบองศาละอืม ให้หน้ามันเนียนๆบ่บ่ได้บ่ได้ช่องข่อยมันเองกล้องมันราคาถือครับพี่น้อง เอฟ ซี
มันปรับบ่ได้บ่มีแอป
ปรับบ่ได้ครับแต่กลับหน้ากลับหลังก็ยังปิ้นไปเอาคือนี่นะครับมองเขาปรากฏปั๊บ ปิ้วรถนะครับพี่น้องหมุนริ้วๆเลย
โทรศัพท์ราคาสี่ห้าพัน
อ่าโทรเฮาบัดสี่ห้าพันเนาะกลับกล้องก็บ่ได้ครับบัดนี้สิกลับเทื่อนึงมันหันมาแบบนี้บัดนี้ของเขาบัดกดตึ๊บหมุนตับรถครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้คือของเขาเด้อเขาบ่เครื่องละ สี่หมื่น ห้าหมื่น บัดนี้ อ่าของเขาบัด Samsung A นั่น A นี่รุ่นนั่นรุ่นนี้ครับโอ้ย นะครับของข่อยนี่ล่ะนี่เครื่องละ สี่ห้าพัน อ่าก็พอได้กินอยู่ได้นี่พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าบ่ได้จำเป็นเนาะเครื่องแพงดอกครับนี่มันก็หาเงินได้อยู่นี่นะ อ่านะครับ <laughs> มันก็หาเงินได้ของมันอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันบ่ถือสิแพงดอกครับ <laughs> เพราะมันถ่ายเป็นรูปของเขาบัดงามแม่นบ่ ตัดคลิปตัดคลิปเขาบัดแอปเอิบนั่นนี่มีมาได้บัดนี้ของเพิ่นเนี่ยบ่มีหยังครับ <laughs> โอ้ยนะครับนะเออนะ คือนี่ล่ะของซ่องก่อยแต่ก็เฮ็ดบ่เป็นบ่คือของเขา ของเขาบัดตัวนั่นตัวนี้มันตัวเลือกหลายเด้แม่นบ่ครับมันก็จะมันก็บ่แพงแหละเนาะ เออเขาบัดซัมซุงเฮามันซัมซวง <laughs> จักซ้ำหยังล่ะครับนะ <coughs> ดูเอ้ย อ่าจักซ้ำหยังล่ะครับก็ได้ไปเป็นรูปครับลงปั๊บเลยบาทนี้ <laughs> บ่ได้ตัดได้เติดหยังล่ะครับนะของเขาบัดทั้งตัดทั้งเฮ็ดหน้าปงหน้าปกแล้วครับบัดนี้ เออของข่อยบ่ได้เฮ็ดหน้าหยังแล้วครับลงได้แต่ก็ลงจังซั่นเลยแล้ว เออลงแบบหลอนๆเลยแหละครับนะของเขาประเทศมันสวยงามไปแต่เบิ่งได้แม่นบ่ เออ ปัญหาสิปิ้นหน้ากล้องบัดนี้ครับ หันอีกแล้วบัดนี้โอ้ยยุ่งเข้าไปอีก
มีคนรายงานซองอีกแล้ว
<coughs> บ่